สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้จะพามาดูคูโบต้าขนาด 3 ตันนะครับทำงานเปิด footing ครับ ที่บริเวณ สมุทรปราการนะครับสมุทรปราการ ฝั่งพระประแดงนะครับ ติดตามรับชมกันได้นะครับ ครับเจ้าคูโบต้าตัวนี้เป็นตัว KX91-3S2 นะฮะ ตัวนี้เป็นตู้แอร์ นี่เป็นแท็กยางนะ แท็กยาง แท็กยางมันก็ดีนะครับสำหรับงานที่เป็นขี้เลน สำหรับงานที่เป็นถนนคอนกรีต หน้างานอยู่บริเวณ ฝั่งพระประแดงนะ ข้าม ร่องยาวร่องคานยาว ร่องคานยาว ความลึกน่าอยู่ประมาณสัก1 เมตรตามแบบ 1 เมตรตามแบบ เนื่องจากติดอยู่กับแม่น้ำ เจ้าพระยา ขุดลงไปเมตรหนึ่งก็เจอน้ำแล้ว ขณะที่ถ่ายทำเป็นเดือนสิงหาคมนะครับ น้ำกำลังหลากพอดีเลย คือสภาพน้ำ ระดับเดียวกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะระดับน้ำที่ ซึมผ่าน ชั้นดินขึ้นมา ห่างๆเข็มไว้หน่อยนะ ตัวนี้ใช้เข็มเป็น เข็มตอกของไมโครพายนะฮะเนื่องจาก ทางเข้าแคบมากแคบมาก ห่างๆหน่อยห่างหน่อย เดี๋ยวเข็มหักเดี๋ยวเข็มหัก เป็นไมโครพายนะไมโครพาย ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้ไมโครพาย3 เมตรหรือเมตร50เนี่ยนะ ระดับน้ำจะซึมเท่ากับ ระดับน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยครับ มาดูมุมไกลนะฮะ ที่ความลึกประมาณ1 เมตร สวัสดีครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นทาง เจ้าของงานนะครับมาสอบถามเรา เก็บข้อมูล ตัวนี้เราใช้มาประมาณ4 ปีมั้งเนี่ย4 ปีกว่า4 ปี 5 ปีนะครับประมาณ 4-5 ปี ข้างล่างจะมี เข็มของตัวอาคารเก่าด้วยนะครับ น้ำได้ระดับ สกัดออกด้วย เข็มเก่าเข็มเก่า ขุดอ้อมๆเอามันเข็มเก่าอาคารเก่า แรงยังดีอยู่ครับตัวนี้แรงยังดีอยู่ แรงยังดี องค์จีก็มีหลวมบ้างตามสภาพครับตามอายุการใช้งาน ใน กดเอาเหล็กลงก่อนแล้วค่อยๆขุดอ้อมไป อาคารเก่า คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คนขับก็เย็นสบายครับแต่คนถ่ายคลิปเนี่ยร้อน <laughs> ขับอยู่ในห้องแอร์นะห้องแอร์ เปิดเคลียร์ปลด footing บางครั้งก็อาศัยความชำนาญด้วยนะครับประสบการณ์ด้วยแล้วก็พลิกแพลงไปตามสภาพพื้นที่นะครับ อย่างที่นี้เป็นตัวอาคารเก่า จะให้ขุดแบบเหมือนขุดดินเลยมันก็ไม่ได้นะครับ ค่อยแซะค่อยแงะ นานแหละครับ แล้วค่อยอุ้มขึ้นไป เดี๋ยวที่เหลือก็เก็บไว้กบเหมือนเดิมนะครับไว้กบเหมือนเดิม ตั้งคันไว้เก็บไว้กบเหมือนเดิม ฝั่งนี้น่าจะใช้หัวสกัดขี้ปูนออกก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นออฟฟิศชั่วคราวนะออฟฟิศชั่วคราว เรือบรรทุกสินค้ามาแล้วครับ น่าจะเป็นเรือบรรทุกดินบรรทุกทราย นี่ขนส่งโดยทางเรือมันจะประหยัดค่าขนส่งนะครับในเยอะ ตรงนี้น้ำหลากครับตรงนี้น้ำหลาก อาการเสียงวูบๆได้มีปัญหาเรื่องกองโซล่าแน่เลย ค่อยคุยค่อยคุย เมื่อก่อนแอร์ไม่เย็นครับตัวนี้เราเลยล้างระบบใหม่ครับ ทำเองโดยอาศัยครูพักรักจำนะครับครูพักรักจำล้างระบบใหม่ล้างด้วยน้ำยา F11 และอุปกรณ์เครื่องมือพิเศษ คอมนี่เปลี่ยนเป็นของคอมของเซียงกงครับของเซียงกง คอมของแท้ราคาแพงมากครับมาใช้คอมเซียงกงก็ได้นะครับ ผมเปลี่ยนมาได้ วันนี้วันที่3นะครับยังไม่มีอาการก็ ยังเย็นดีเป็นปกติอยู่แต่ไม่รู้ว่าจะใช้งานได้นานแค่ไหน ต้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้สลักคุมกีดังดีดังดี <laughs> ดังสนั่นเลย ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมเข้ามาคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ การเปิด footing แบบร่องคานยาวนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดคอม เมนต์เข้ามาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ